เปลี่ยนเรื่องเกาะเป็นเจาะสนุก อร่อยแฟนต้า เล่นให้ได้เรื่อง
เย้กับสู่รายการ Play Store ที่นี่มีแต่เล่นนะครับผมช่วงนี้สนับสนุนโดยอร่อยแฟนต้าเล่นได้เรื่องครับผมบอกเลยว่าปิดเทอมแบบนี้นะครับระวังโดนเพื่อนๆแกล้งอย่างผมเนี่ยลงไปเล่นในสนามเนี่ยอาจจะมีสะดุดล้มบ้าง
ครับ ใช่ อืม
อาจจะหน้าแตกบ้างแต่เราต้องพลิกสถานการณ์ทำให้เป็นเรื่องตลกครับผมแล้วสามารถติดตามแฟนต้าได้ที่ไลน์แฟนต้า
เออ อืม ครับ
Facebook แฟนต้าแล้วก็รายการ Play Store ที่นี่มีแต่เล่นด้วย
ถูกต้องครับช่วงนี้นะครับไหนๆเรามาพูดถึงเรื่องกีฬากันแล้วประเด็นก็เกี่ยวกับกีฬาฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยชอบเล่นกีฬาชนิดนี้หรือว่าชอบเล่นกีฬาแบบนี้เนี่ยมันจะสื่อได้ว่าเราเป็นคนยังไงกันบ้าง
ครับ อืม
เริ่มกันเลยพี่
เริ่มแต่กีฬาชิ้นแรกเลยครับแพน
เริ่มต้นเลยครับผมอันนี้เป็นกีฬาของผู้ชายเราอยู่แล้วแต่ผู้หญิงก็มีเหมือนกันช่วงนี้ฟุตบอลเนี่ยเตะแข่งขันกันอยู่ฟุตบอลโลกอย่างนี้
เออ ฟุตบอลหญิงกันนะ
มีการแข่งขันอยู่ทั้งชายและหญิงครับ
อืม ครับผม
ผมเลยมาเริ่มต้นครับที่กีฬาแรกครับกับกีฬาฟุตบอลนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะก็คือจะเป็นคนที่รักษาคำพูดมีความมั่นใจในตัวเองครับแล้วก็มีความอดทนที่สำคัญครับเป็นคนรักษาคำพูดเวลาเขาสัญญาจะทำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ อืม
ครับ
เขาจะรักษาสัญญาเป็นอย่างยิ่งเลย
อืม
รวมไปถึงกับเป็นคนที่การทำงานเนี่ยดีสุดยอดเพราะ
อ๋อ
เออ
เวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาจะทำงานเป็นทีม
เป็นทีม
ครับ
เตะฟุตบอลเนี่ยมี11คนด้วยกันเราต้องมีการทำงานเป็นทีมครับและคนที่เล่นฟุตบอลเนี่ยจึงสามารถทำงานเป็นกลุ่มหรือทำงานเป็นทีมได้อย่างดีเลยครับ
อืม อืม ใช่นะครับเพราะกีฬาของแพนต้องใช้ทีมเวิร์ก
อืม ถูกต้อง
นะครับอ่ะใครที่ชอบเล่นฟุตบอลผ่านไปครับ
ผ่านไปครับ
ครับรวมไปแล้ว
มาถึงอีกหนึ่งกีฬาดีกว่ากีฬาชนิดนี้ชายก็เล่นได้
อ่า
หญิงก็เล่นได้
อะไรครับพี่
อ่า
นั่นก็คือเทนนิสครับ
เทนนิส
เทนนิส
พูดง่ายๆว่าผู้หญิงนี่โอ้โหอย่างผู้หญิงเสิร์ฟอะที่
เออ
นักต่างชาติที่ตัวดำๆอะ
นี่ไง
อันนั้นอะ
นี่ไงเมสซี่
เซรีน่าอะไรนะ
<laughs> เซรีน่าวิลเลียม
เซรีน่าโกเมส
เออเซรีน่าวิลเลียมกับอะไรที่เป็นพี่น้องเออ
โอ้โห พี่น้องกันอ่ะที่เสิร์ฟโหดมากอ่ะ
ใช่
ความเร็วประมาณ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โหแรงมาก
ต้องบอกว่าแรงพอๆกับผู้ชายเลยใครที่ชอบเล่นกีฬาเทนนิสนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เลือกคบใครเนี่ย
ถูกต้อง อืม
จะเลือกคนแบบฐานะจะต้องใกล้เคียงกัน
อ่า
ใกล้ๆ
ฐานะจะต้องแบบเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าสมมุติว่าฐานะเราระดับปานกลางแล้วไปเลือกแบบฐานะแบบที่แย่กว่าเราเนี่ยคนที่เล่น
อืม
ไม่ได้
เทนนิสเขาจะไม่ค่อยเลือกถ้าเกิดแบบเรียนอยู่ปริญญาตรีก็จะเลือกคบอยู่กับพวกแบบเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ปริญญาก็สูงกว่าอะไร
โท
หรือไม่ก็สูงกว่าและที่สำคัญเป็นคนแบบจริงจังด้วยกีฬาเทนนิสเนี่ยใครที่ชอบเล่นจะจริงจังนะแล้วเป็นคนที่ชอบแข่งขัน
อย่างนี้ อืม
ชิงไหวชิงพริบใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือจะขึ้นชื่อเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาเทนนิส เลือกคบคนนี้ก็แบบสุดยอดแต่ว่าลึกๆแล้วคนที่ชอบเล่นกีฬาชิ้นนี้ครับจะมีความเป็นสุภาพบุรุษ
อ่า
จะมีความเป็น รักษากติกา อะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
ยังไม่หมดครับถัดมา
ครับ
ต่อเลยครับ
ที่แพนต่อดีกว่าอันนี้อีกหนึ่งกีฬาครับใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานอันนี้จะเป็นปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเนี่ยนะ เสือภูเขา
ปั่นจักรยานต่างๆครับจะไปตามภูเขาจะไปปั่นตามท้องถนน ได้หมดเลยเช่น fixed gear อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานเนี่ยจะเป็นคนที่ชื่นชอบธรรมชาติรวมไปถึงจะแตกต่างกับกีฬาเทนนิสคือ
อ่ะพี่เกียร์พี่เกียร์ ครับ อ๋อ ครับ
สำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ยจะเป็นคนที่แบบจริงใจ
ครับ
คือถ้าเกิดใครคบคนประเภทนี้เป็นเพื่อนเนี่ยรับรองคุณสามารถไว้ใจเขาได้เต็มร้อยเลยมีเรื่องอะไรต้องการปรึกษาสามารถปรึกษาเขาได้แต่ว่าอย่างหนึ่งครับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบหัวโบราณสักนิดหนึ่ง
อ๋อ บอกได้เลย อืม
เช่นอะไรที่มีความคิดที่ถูกถ่ายทอดมาหรือปลูกฝังมาเนี่ยเขาจะมีความคิดที่คิดแบบนั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงโตเลยทีเดียว
อ๋อคือหัวโบราณ
ใช่ถูกต้อง
คือหัวโบราณพูดง่ายๆนะครับผมอัน
อ่า
ครับ
นี้คือปั่นจักรยาน
ครับ
ย้ายหมดใช่ไหมครับพี่โด่งมีอะไรอีก
อ่ะ
ยังมีอีกหนึ่ง
ครับผม
มีอะไรอีก
ชิ้นครับอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับนั่นก็คือกีฬาที่ต้องลงไปในน้ำบ้างดีกว่า
อะไรครับ
โอ้ว่ายน้ำ
ดำน้ำว่ายน้ำ
โปโลนะ
ไม่ใช่
<laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำกีฬาว่ายน้ำนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่กล้าเผชิญกับอุปสรรคต่างๆแบบกล้าฟันกล้าชนกล้าลุยเลยแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นคนคล้ายๆกับพวกที่ชอบว่ายน้ำนี่นิสัยส่วนตัวจะบ้าดีเดือดมาก
เออว่ายน้ำ ครับ
อ๋อ
เนี่ยว่าไม่มีเป็นคนลุยๆ
ลุยลุย
นี่เลยนี่เลย
ลุยลุย
กล้าคิดโอ้โหอะไรครับว่ายผู้สนับสนุนนะครับจริงจังดุเดือดบ้าดีเดือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เขาโกรธใครนะ
นี่เลย ผู้สนับสนุนเราครับน้ำแฟนต้าครับผม เออ ครับ อ่าเขาเกลียดเลย
คือจะไม่ยอมเลยอ่ะคือโกรธแล้วคือโกรธเลยแต่ถ้าเกิดดีด้วยเนี่ยก็จะดีแบบน่าใจหาย
โอ้ คือน่าจะเป็นคนที่แบบใจร้อนไงเลยชื่นชอบการแบบว่าย
บ้าดีเดือด
ให้ตัว
น้ำ
ถูกต้องกล้
เย็นให้ตัวเย็น
ให้ตัวเองได้เย็นขึ้นสงบขึ้น
าแบบประจนภัยกล้าเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นคนที่แบบ รักเดียวใจเดียวด้วย
ไม่ใช่
ผมเปลี่ยน
คนว่ายน้
แพ้ละ
กีฬาแล้ว
ไม่ใช่แพ้แล้วล่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ำไม่เพราะกีฬาว่ายน้ำเห็นไหมส่วนใหญ่เวลาคนที่เล่นกีฬาว่ายน้ำเขาก็เล่นแต่ชนิดกีฬาของเขานะเขาจะไม่ว่ายน้ำจะไม่ข้ามมาตีฟุตบอลหรือมาเตะฟุตบอลหรือมาตีเทนนิสนะ
เออ เออ เออไม่ค่อยมี
เขาก็จะอยู่แต่ในน้ำ
ใช่
ฉะนั้นคนเล่นกีฬาชนิดนี้ครับเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับแต่คนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาเลยมีไหม
ครับ
มี
มีครับผมเดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจเพราะถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นกีฬานู้นกีฬานี้เราอัปเดตไปแล้วนะครับผมแต่
เป็นยังไง บางคนชื่นชอบเล่นแต่เกมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เอางี้พูดถึงเรื่องกีฬากันอย่างใครที่ไม่ชอบเล่นกีฬาอะไรเลยมันก็มีเหมือนกันสำหรับ
เออ ครับ
ครับ
คนแบบนี้ก็มีนะครับผมอย่างเช่นคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาก็จะเป็นพวกแบบว่าเด็กเรียน
อืม
เออ
อารมณ์แบบเด็กเรียนหน่อยอารมณ์
เนิร์ดเนิร์ดหน่อย
ใช่ครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าไม่ชอบเล่นกีฬาเพราะว่าเหมือนแบบเขาไม่ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอก
เออ
ไม่ให้ความสำคัญกับแบบว่า ด้านลักษณะ
อืมบุคลิกอ่ะ
ด้านหน้าตาก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองว่างั้นเถอะ
ครับ
และที่สำคัญครับผมคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้
อืม
ปรัชญาอย่างนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็จะ
อ๋อก็เวลาส่วนใหญ่ก็เหมือนกับเอาไปทุ่มให้กับอย่างอื่น
อ่า หนังสือ
การ
หนังสือการ
วิชาการ
ทดลอง
ทดลอง
อ่านอะไร
ดนตรี
ใช่ครับ
อย่างนี้
ดนตรีวิชาการ
ดนตรีวิชาการและที่สำคัญครับผมคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาอะไรเลยนะครับผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจ
ครับ
เออจริงใจ
จริงใจครับผมแล้วก็
จริงใจนี่ไม่จริงโจ้นะ
ไม่ครับพี่
ไม่กระโดดใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ครับพี่ฝ่ายเอาค่อนข้างฝ่าย
เออ
อ่า
เรียน
ครับผม
นะครับฝ่ายแล้วเรื่องศาสนาด้วย
อ๋
ครับผม
ใช่ศึกษาศาสนา
อ
และนี่แหละครับคือคนที่
ครับ
ครับ
ไม่ชอบเล่นกีฬานะครับช่วงนี้ก็อัปเดตกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อแต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอร่อยแฟนต้าเล่นให้ได้เรื่อง
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
เปลี่ยนเรื่องเกาะเป็นเจาะสนุก อร่อยแฟนต้า เล่นให้ได้เรื่อง